และแล้วเราก็มาถึงเกาะสุดท้ายนะคะ เกาะไข่นะคะ เกาะไข่นะคะ คนเยอะมาก เมื่อกี้ไกด์บอกว่า we have to go get a pineapple juice เขาบอกว่าที่นี่ไหมไทยอร่อย เดี๋ยวจะลองชิมดู เป็นเกาะเดียวนะคะ ที่สามารถ drink ได้ คือเดินบนทรายเดินเหนื่อยมาก All right here.
Grandma said they accept the credit card though. They'll let us go.
What do you mean?
They'll let, she'll let us get to you.
ก็เขาบอกว่าไหมไทยอร่อยนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย เดี๋ยวจะเดินเข้าไปลองชิมดู คือชิลมากนะคะ ชิลจริงๆ สั่งไหมไทยไปแล้ว เป็นแบบว่าอยู่ใน pineapple เดี๋ยวดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนะ ยังไม่ได้สั่งมาแล้ว แล้วก็ได้มาแล้วนะคะไหมไทย ใส่มาในสับปะรดแบบว่าน่ารักมาก แต่คือถือแล้วเจ็บมาก เจ็บมือมากเลย เดี๋ยวมาชิมดูสิ อืม อร่อย เข้มข้นมาก ใส่แอลกอฮอล์เยอะมาก แก้มเอาเรือนะคะ